ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาพารวยจะมาติดตามนักท่องเที่ยวเพิ่นค่ะ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นมาหลายหลายพี่น้อง เฮงค่ำเฮงหลายตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามโมงสิบห้านาทีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมากเลย นักท่องเที่ยวหนาแน่นมาก มาจากสปปลาวส่วนมากคนว่าจะมาจากสปปลาวค่ะพี่น้องสปปลาวมาหลายหลายเพิ่นว่าจองมาเพิ่นว่า เพิ่นดลจิตดลใจสปปลาวจะมาหลายกว่าทุกที่เลย คนไทยเฮาก็มีค่ะแต่สปปลาวจะมามากเลยเสาร์อาทิตย์ หลั่งไหลเข้ามา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อธิบายให้ฟังต่อไปน้องจาจาจะพา ไปชมด้านล่างค่ะมองนี่เป็นมองวายเด้อค่ะด้านหน้าเด้อคำบูชา จะปู่ พ่อปู่เกศแก้วแม่ย่าละอองดาวตั้งนะโมสามจบกับประมาณนี้พี่น้อง นี่เด้อคาถาเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ เจ้ามาถวายพวงมาลัยกับบายศรีค่ะเพิ่นมาจากสปปลาวค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันเพิ่นเพิ่นจังมา ฝันเพิ่นบ่ฝันเพิ่นบ่มาพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นฝันว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้จ่อเด้นี่พี่น้องจ่อให้เพิ่นก่อนเด้อ เพิ่นลืมจ่อบ่จ่อปู่ย่าบ่ได้เคี่ยวเด้ จ่อให้เพิ่นค่ะพี่น้องขอโทษเด้อปู่เพิ่นลืมจ่อหนูจ่อให้ นี่ค่ะใบสีอันนี้งามค่ะเพิ่นลืมจอน้องจ่าจอให้เพิ่น จอหมากผู้เดี๋ยวปู่เพิ่นหยิบบ่ได้ นี่ค่ะ ใบสี นี่คาถาปู่ ไปกับพี่น้องติดตามลงไปข้างล่างน้ำกัน มาละทางไหนน้อ
เออมาทางไปทางไปเข้าเมืองกาญจ้า
บึงกาฬอู้บึงกาฬก็มาไกลเนาะทางบึงกาฬก็หลายเด้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบึงกาฬก็มีความศรัทธาทางนี้
จ้า
นี่ค่ะพี่น้องมาฮอดละเด้อสาธุเด้อปู่ วัดดงหนองตาลวัดป่าดงหนองตาลสาธุสาธุปู่กราบเด้อกราบปู่สาธุ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆหมันๆหยิบลอตเตอรี่ อยู่หมองวัดป่าดงหนองตาลให้สำเร็จเด้อปู่รางวัลขอสองแสนบาทลูกจะมาสร้างบารมีกับปู่เด้อขอเลยปู่สองแสนรางวัลที่สองปู่รางวัลที่หนึ่งให้คนอื่นก่อน หนูเอารางวัลที่สองกับพ่อเอาตามกำลังทรัพย์ สาธุเด้อ ปู่เกศแก้วแม่ละอองดาวธนัทพรสุวรรณไตรนาคน้อยได้มาฮอดละเด้อ นาคน้อยได้มีบุญวาสนามาหาปู่หายาละเด้อ โอ้ โอ้เพิ่นบ่ใส่ถุงเท้ามากะสินั่นจังน้อยเนาะ ใส่ถุงเท้าก็สิซอยได้อยู่ พี่น้อง ขนาดใส่ถุงเท้าได้นี่พี่น้องยังซอยได้น้อยเดียว สาธุเด้อสิมาเบิ่งบ่อน้ำ เห็นแต่ในคลิปข้าเจ้า YouTube มื้อนี้เนี่ยมีบุญวาสนามาเบิ่งเองพี่น้อง สาธุเด้อห้ามโยนเหรียญลงบ่อศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าห้ามโยนเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะบ่อน้ำ ปู่ย่ามาหาละเด้อน้องจาจาพารวยนาคน้อยได้มาไหว้ปู่ไหว้ย่าขอถ่ายคลิปนี้เด้อปู่ ให้คลิปนี้โด่งดังไปทั่วโลกให้มียอดวิวคนติดตามหลายๆเด้อปู่เด้อ ขอโชคขอลาภกับลอตเตอรี่รางวัลที่สองสองแสนสิมาสร้างบารมีนำปู่บ่ไกลปานใดดอกมาได้อยู่ เติมน้ำมันรถมาได้อยู่ปู่สองแสนเด้อ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าห้ามโยนเหรียญเพิ่นว่า ห้ามโยนเหรียญเพิ่นบอกแล้วเด้อพี่น้องอย่าไปโยนเหรียญเด้อ บ่ให้โยนเหรียญเด้เพิ่นว่าให้ชมบารมีได้อยู่แต่บ่ให้โยนเหรียญเพิ่นว่าจั่งซี้ แต่หม่องนี้ก็สิโยนได้อยู่ตัว หม่องนี้โยนได้อยู่หรอกอันแต่ว่าหม่องมันบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบ่ให้โยน เฮาก็มาหม่องนี้ก็ได้ เอ้าเหรียญสิบนี่ล่ะเหรียญสิบเพิ่นอยากออกมา สาธุปู่เด้อคันบุญวาสนามีให้เข้าบาทเลยปู่ สองแสนสำเร็จเข้าบาทเลยปู่หนึ่งสอง บ่เข้าปู่เอาไหมเอาไหม เอาไหมปู่เอาไหมเอาไหม เอาเหรียญที่สองปู่วัดใจกับลูกแม่นบ่ ขอให้เข้าเด้อปู่เด้อเหรียญที่สองได้สองแสนยน บ่เข้าปู่ สุยอีกแล้วใจต้องเป็นเหรียญบาทปู่ โอ้เหรียญที่สามปู่คือสิล่องใจลูกคักแท้ ปู่คือสิล่องใจลูกคักแท้เนาะลูกเอาเหรียญบาทดีกว่าปู่เหรียญใหญ่มันเข้ายาก สาธุเด้อหนึ่งสอง โอ้บาทหนึ่งเข่าปู่ได้อีหลีเหรียญสิบบ่เข่ามันหนัก
อ่ะมาลุ้นเด้อ ปู
เข่าเอาโยนเลยค่ะอธิษฐานจิตขอเท่าไหร่ล่ะต้องขอก่อนเด้
อ๋อค่ะ
ขออีหยังให้สำเร็จให้เข่าบาทเพิ่นบางหัน เหรียญสิบสองเหรียญบ่เข่าเหรียญบาทเข่ากึบบัดนึง
ขอ
ขอหยังเนาะ ขอให้มันถึกเด้อ เอาโยนเข้ามาค่ะ สาธุให้โยนเข่าเด้อ หามุมดีๆ เอาโยนเข้ามาเดี๋ยวสิจอให้ ปึ๊บ เข้าบ่ เอาเอาอีกเอาอีกของข่อยสามเทียจังเข้า
บ่จ้ะ
เข้าบ่เย้ดีใจน้ำเด้อขอแสดงความยินดีสำเร็จแล้ว
<laughs> จ้า จ้าสำเร็จแล้ว
สิ่งที่เจ้าปรารถนาสำเร็จแล้วสาธุเด้อ
เอาบอกแล้วก็มาหลับต่อค่ะ
ค่ะ
หลับต่อโอ้ยสวยสวย
โอ้ยงามงาม
บุญหลายเด้
บุญหลายตัว
บุญหลายเดี๋ยวไม่
อันเวลาตั้งใจมาบ่ได้มาแต่ว่าบ่ได้คิดได้มาคิดแค่นั้น
สวยสวย
เวลาเราตั้งใจมาบ่ได้มาเด้ คันเฮาว่าเออคือสิบ่ได้ไปดอกได้มา บุญวาสนาแห้งคัก
มีบุญวาสนาอีหลี
สาธุเด้ออันนี้เพิ่นบ่ให้โยนเหรียญได้เนาะหม่องนี้เนาะเพิ่นให้โยนแตะบาทเนาะ
แต่ว่ามีอยู่ได้จ่าเหรียญน่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าห้ามเด้ล่ะ
เออห้ามเออแม่นที่มันจะเก็บบ่ได้
ห้ามโยนเหรียญลงบ่อน้ำแต่ว่าแต่ว่าโยนใส่บาตรได้อยู่
เออ
แต่ว่าบ่อน้ำเพิ่นเพิ่นเน้นบ่ให้เพิ่นว่า
เลิกได้ดีเนาะ จังหลังก็สะอ่อนแฮง
ชมบารมีปู่เนาะ
จ้า
อันเจ้ามาตะบึงกาฬเตี้ย
แม่นค่ะ
ข่อยมาตะอำเภอบันดุงข่อยมาตะคำชะโนดเห็นบ่ข่อยเสียเสือคำชะโนดอยู่นี่
เอา
อันหมู่เพิ่นมาจากบึงกาฬพี่น้องหมู่กัลยาณมิตรเพื่อนร่วมโลกเด้อค่ะเด้อบ่ได้ฮู้จักเพิ่นเด้แต่ว่าคุยกับเพิ่นคือหมู่นี่
บุญหลายก็มาพ้อกันเนาะจ้า
จ้าคันบ่ได้เฮ็ดบุญนำกันมันสิเหม็นหน้าตึงใส่กันเลยเด้ <laughs> คันเป็นหมู่กันก็สิยิ้มให้กันเลยเด้ นี่ล่ะพี่น้องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเพิ่นว่า อย่าโยนเหรียญลงบ่อเด้อว่าซั่นส้มบารมีได้แต่ว่าอย่าโยนเหรียญเพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้องนี่ล่ะน้องจ๋าทายทำให้เบิ่ง ห้ามโยนเหรียญลงบ่อเพิ่นว่า นี่ค่ะ วัดป่าดงหนองตาลพี่น้องบริเวณรอบเอาน้องจ๋าถ่ายให้เบิ่งเด้อ น้องจาจาพารวย ก็ได้มีบุญวาสนาโดยที่บ่ได้ตั้งใจค่ะอันที่ตั้งใจบ่ได้มาค่ะพี่น้องเพราะได้บ่ได้ตั้งใจมาธุระได้มา แสดงว่า สิ่งใดที่เฮาตั้งใจมันจะบ่ได้ค่ะพี่น้องบ่ต้องตั้งใจค่ะแล้วแต่บุญวาสนาเลย อธิษฐานจิตเอาว่าคันมีบุญวาสนาก็ให้ได้มา
ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับญาติธรรมที่ได้ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านนะครับที่มาร่วมทำบุญ
ประมาณนั้นพี่น้อง อู้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่อน้ำปูเพิ่นมาแต่ ยินข่าวว่าเพิ่นมาแต่พุ่นล่ะ
กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ประเทศลาวพุ่นล่ะเวียงจันทน์พุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นมาผุดให้ลูกให้หลานได้ชมบารมีทั้งพี่เด้อ
ในวัดป่าดงหนองตาลก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับญาติธรรมท่านใดนะครับ ที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
อืม
กองกฐินนะครับกองบุญละสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับหรือตามกำลังศรัทธานะครับ
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อผิดถูกผิดขออภัย คันถูกแล้วก็สาธุ
เป็นกฐิน
นี่พี่น้อง
สามัคคีสร้างเจดีย์นะครับ
นี่ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช
อันเสาร์อาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวมาจากประเทศลาว
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
หลายมากเลยค่ะเสาร์อาทิตย์
ญาติธรรมท่านใดที่อยากจะร่วมนะครับ
แต่ว่าคันวันธรรมดาก็จะเป็น
ทำบุญทอดกฐินสามัคคีสร้างเจดีย์
อ่าคนไทยเฮาพี่น้อง มี มีความตั้งใจหรือบ่ตั้งใจแต่น้องจาจานี่ตั้งใจอยากมาตั้งแต่สองเดือนก่อนแต่บ่ได้มาพี่น้อง
ก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ที่กองบริการนะครับ จะเตรียมตามต้นกฐินนะครับตาม
มื้อนี้ไปธุระ อยู่อุดรพาน้องไปตรวจสุขภาพเอ้าได้มาแสดงว่าบุญมานำจองบุญมาพี่น้องเฮาเฮ็ดความดีเพิ่นจังได้พามา
ต่างได้ตาม และก็มีโครงการจัดซื้อที่ดินถวายวัดนะครับทั้งหมดสองร้อยแปดสิบไร่นะครับ
เฮาเฮ็ดความดีเพิ่นจังพาจองมาเด้อพี่น้องเด้อต้องทำความดีหลายๆเพิ่นว่า
ญาติธรรมท่านใดที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละสองร้อยสิบบาท
สิ่งใดที่ทำความดีแล้วมันสิจองมาเองดอกความอยากของเฮาเพิ่นว่าจั่งซี้
หรือตามกำลังศรัทธานะครับ
เอาจากกันนี่ล่ะค่ะ
ก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ที่กองบริการ
เอ้าขอหยอดปูอีกจักทีกันนะ ปูขอหยอดหน่อยเด้อ เอ้าเหรียญสิบอยากออกมาอีกแล้วพี่น้องเพิ่นคืออยากให้แต่เหรียญสิบเถอะ สงสัยเพิ่นอยากให้ให้น้องจ๋าเฮ็ดบุญกับเหรียญสิบ ให้เข้าในเด้อเหรียญสิบปู ปูให้น้องจ๋าเข้าเด้อ หนึ่งตั้งหลักดีๆก่อน หนึ่งสอง มันบ่เข้าแหมพี่น้อง เหรียญสิบบ่เคยเข้าแหมเอาเหรียญห้าเบิ่งดู หนึ่งสอง เหรียญห้าก็บ่เข้าพี่น้อง เหรียญบาทก่อน หนึ่ง โอ้เหรียญบาทเข่าดีดีพี่น้องโอ้เหรียญสิบบ่เข่าพี่น้องเลย ขออนุญาตเด้อเอาของเพิ่นมาลองอีกก่อน หนึ่งสอง นั่นเข่าแล้วพี่น้องเข่าแล้ว เข่าแล้วพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะบริเวณ โดยรอบ ถ่ายให้เบิ่งเลยพี่น้อง บริเวณโดยรอบ ลูกไปธุระมากค่ะน้องไปเช็คสุขภาพตามที่คุณหมอนัด ค่ะ ขอโทษเด้อปูเด้อ อ้าวปู นี่ค่ะ วัดป่าดงหนองตาลเด้อพี่น้องได้มีบุญวาสนามาโดยที่บ่ได้ตั้งใจมื้อนี้พ่อบ่ได้ตั้งใจได้มาแสดงว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่จองมา ทำความดีแล้วก็ได้มาคันความดีบ่ถึงก็บ่ได้มาบัดนี้ลูกสิขอเด้อ ให้ถือลอตเตอรี่ สองแสนบาทปู่สิได้มาสร้างบารมีกับปู่เด้อ ให้ถือวัน ที่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกหกได้สองแสนมาสร้างบารมีกับปู่เลยบางที่หนึ่งให้คนอื่นก่อนปู่ ลูกเอาสองแสนกับพ่อพ่อได้ใส่ได้จ่ายในครอบครัวพ่อได้สร้างบารมีกับพ่อ ประมาณนี้ครับปู่ค่ะ นี่ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่นไปอธิษฐานจิต น้องจาก็สิย่าง นี่ค่ะพี่น้องเพิ่น ตั้งอธิษฐานจิตบทสวด บูชาวสัน พระพุทธเกศแก้ว สัตตนาคราชมุนี อันเห็นว่าชัดขอโทษขออภัยหลวงพ่อเกศแก้ววสัน วัดเวียงหนองตาล พระพุทธเกศแก้วสัตตะ สัตตนาคามุนีศรีเวียงตาลเพิ่นมาจากเวียงจันทน์เพิ่นมาจากประเทศลาวพี่น้อง ประมาณนี้ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิย่างชมบารมี ไปยากอยู่เด้อ มันเจ็บเท้าพี่น้อง นวดไปนำเอาถือว่าเจ้าของได้นวดไปนำพี่น้องค่อยๆย่าง ค่อยๆย่างไปก็ย่างได้อยู่ ก็สิเจ็บขาหน่อยนึงเพราะว่า หินรอบพระราชวังเพิ่นก็จะ สุดยอดจักหน่อยนี่ค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เด้อโอ้ย ปุ๊บ นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่นเพิ่นอยู่หม่องนั้นเลยประ ประตูเวียง เมืองปู นี่ค่ะพี่น้องอ้อมรอบ จะเป็นบ่อน้ำ นักท่องเที่ยวหลายมากพี่น้อง นี่เพิ่นกำลัง สร้างเพิ่มเติม ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานพี่น้องพุ่นนะเพิ่นมาขอพรคักคัก นี่ค่ะ เอ้าน้องจาสิไปเบิ่งคาถาเพิ่นก่อนว่าหันเห็นบ่ชัด นี่ค่ะนักท่องเที่ยวเพิ่น แล้วน้องจาจะย่างไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ จะเดินทางไปก่อนเด้อ อึบอึบอึบ
เขามาปูทำเป็นขั้นบันไดไง
นี่เด้อค่ะพี่น้อง ป่าดงหนองตาลนี่ค่ะลานจอดรถ ฮ้อนเติบพี่น้องฮ้อนอยู่ นี่ค่ะมองลานจอดรถ จะมีธงเหลืองปักธงชาติไทยธงเหลืองเพราะว่าจะมีงานบุญกฐินค่ะพี่น้องที่เพิ่นปักธงนี้หมายถึงว่า อ่าอาทิตย์ ประมาณบ่เกิน สองอาทิตย์หน้าก็คือวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าพฤศจิกาถึงวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกจะมีงานทอดกฐินเด้อค่ะเด้อผู้ใดจะเป็นกองกฐินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดบุญนำเพิ่น มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นพี่น้องมาสร้างบุญสร้างบารมีนำเพิ่นเด้อมีกองกฐินเด้อเพิ่นประกาศอยู่ น้องจาก็เฮ็ดตามกำลังทรัพย์น้องจาจา ท้ายนี้ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ